ใน part นี้นะครับมีคนที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ซึ่งชื่อของพี่แกนั่นก็คือ ในที่สุดนะครับ Skibidi Toilet อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด part ที่ สอง ก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่มีความดุเดือดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังทิ้งปริศนาไว้อีกนะครับว่า Titan Cameraman เนี่ยสามารถจัดการ Titan Speakerman แล้วก็ G-Man Skibidi Toilet สามจุดศูนย์ ได้หรือเปล่านะ ซึ่งใน part นี้ก็ได้เฉลยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใน part นี้นะครับมีหลายอารมณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือใน part นี้นะครับมีคนที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ซึ่งชื่อของพี่แกนั่นก็คือบาว Cameraman นั่นเองนะ
ซึ่งฉากที่พี่แกเห็นก่อนตายนะครับ เป็นฉากที่น่าหดหู่ใจมากๆเลยนะครับ
โอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยครับ เปิด part มานะครับจะเป็นการ rerun ที่พี่คิริโตะของเราตายนะ โดยการจะไปดึงปรสิต Skibidi Toilet ของ Titan Speakerman ออกนะครับ แต่มีเสียงแจ้งเตือนก่อนนะทำให้ Titan Speakerman นี่รู้ตัวนะครับ แล้วก็หยิบพี่คิริโตะของเราเนี่ยมาไว้บนมือนะครับ แล้วก็พี่คิริโตะของเราเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทำได้แค่โยนไม้ดูดซ่วมไปใส่ Titan Speakerman นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้บีบพี่คิริโตะของเรานะทำให้พี่คิริโตะของเราเนี่ยขาขาดเลยนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในฉากนี้พี่แกเนี่ยจะตายหรือเปล่านะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราเนี่ยก็จะได้หันไปด้านขวานะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมี Titan Cameraman เนี่ยที่ถือของกำลังจะสู้กับตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในหมอกควันสีดำอยู่นะ แล้วก็ทันใดนั้นเองนะครับมีการระเบิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวศัตรูของพี่ Titan Cameraman นะครับ นั่นก็คือ G-Man Skibidi Toilet สามจุดศูนย์ นั่นเองนะ ซึ่งพี่ G-Man ของเราเนี่ยก็ออกมาจากหมอกควันนะครับ แล้วก็เปิดฉากยิงเลเซอร์ใส่ Titan Cameraman เลยนะครับ แต่เลเซอร์ของ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยทำอะไร Titan Cameraman ไม่ได้เลยนะครับ แถมยังโดน Titan Cameraman เนี่ยใช้ไฟที่ติดอยู่บนหน้าอกของพี่แกเนี่ยสวนกลับมาด้วยนะทำให้ G-Man เนี่ยถึงกับต้องหยุดยิงเลเซอร์แล้วก็หันหน้าหนีเลยนะครับ เพราะว่าไฟของพี่ Titan Cameraman เนี่ยมันแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้ยกค้อนนะครับ แล้วก็ใช้แรงของพี่แกเนี่ยทุบลงไปที่หัวของ G-Man Skibidi Toilet นะ ใครเห็นก็ว่าตายแน่นอนนะครับฉากนี้ แล้วก็ทันใดนั้นเองนะครับ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้หันหน้าไปทางทิศทางเดียวกันกับที่ Titan Speakerman อยู่นะครับ และพี่แกเนี่ยก็ได้กางปีกนะครับ แล้วก็พุ่งไปหา Titan Speakerman ด้วยความเร็วมากๆเลยนะครับ ซึ่งความเร็วนี้นะครับ ผมเคยเห็นพี่แกเนี่ยก็ครั้งนี้แหละที่มันเร็วมากๆเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่พี่แกเนี่ยพุ่งไปด้วยความเร็วขนาดนั้นนะครับ ผมคิดไว้สองสาเหตุนะครับหนึ่งเลยนะครับคือรีบจะจัดการเจ้าสองตัวนี้นะครับ หรือว่าสองนะครับ Titan Cameraman เนี่ยแค้นที่ Titan Speakerman เนี่ยฆ่าพี่คิริโตะของเรานะครับ เพราะว่าใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ย Titan Cameraman เนี่ยได้ทำการส่งพี่คิริโตะของเราบนตึกนะครับ ซึ่งเรายังไม่เคยเห็น Cameraman คนไหนที่ Titan Cameraman เนี่ยส่งขนาดนี้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งความเร็วในครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นพี่แกเนี่ยบินด้วยความเร็วขนาดนี้นะ ซึ่งพี่แกก็น่าจะแค้นจัดเลยนะครับ พุ่งไปหา Titan Speakerman ด้วยความเร็วมากๆ แล้วก็ทำให้ตึกในละแวกนั้นเนี่ยสั่นไปทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมี Cameraman สองคนนะครับที่แบบตกใจนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดข้างหน้านะโอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้เหวี่ยง Titan Speakerman เนี่ยเป็นกระดาษเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการเปิดตัว Skibidi Toilet ที่เคยโผล่มาแล้วนะครับใน อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะนั่นก็คือ Skibidi Toilet ขนาด giant ที่มีดาบทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันนะแล้วก็ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับก็ได้ทำการใช้มีดเนี่ยแทงใส่ Titan Cameraman นะครับตอนที่ผมเห็นฉากนี้ครั้งแรกนะผมคิดว่า Titan Cameraman เนี่ยไม่รอดแล้วนะแต่ไปไปมาๆนะพี่ Titan Cameraman ของเราเนี่ยแม่งไม่เป็นอะไรเลยเว้ยแถมยังไปมองที่ดาบที่มาแทงตัวเองด้วยนะโอเคก็ถือว่าพี่แกเนี่ยเลือดเย็นมากๆเลยนะครับสำหรับฉากนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพี่ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้เอื้อมมือไปดึงแว่นตาของ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างของพี่แกเนี่ยตบไปที่หัวของเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับทำให้เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ตุยเลยนะครับแล้วก็พี่ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้ทุบแขนทั้งสี่ข้างของ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับทำให้มีดดาบทั้งสี่เล่มเนี่ยหลุดออกจากแขนของเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะแล้วก็จะทำให้เห็นว่ามีดทั้งสี่เล่มเนี่ยยังปักตัว Titan Cameraman อยู่เลยนะครับแล้วทันใดนั้นเองนะครับมีปรสิตมาจากไหนไม่รู้นะครับบินมาเพื่อจะมาควบคุม Titan Cameraman นะครับซึ่งในฉากนี้นะผมแอบตกใจนะครับว่าถ้า Titan Cameraman เนี่ยโดนควบคุมนะเหล่าต่อต้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เออเพราะว่า Titan Cameraman เนี่ยเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งน่าจะที่สุดในเรื่องสำหรับตอนนี้แล้วนะเพราะว่าสองตัวเนี่ยยังเอาไม่ลงเลยนะครับ Titan Speakerman กับ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยยังเอาพี่แกไม่ลงเลยนะครับสำหรับตอนนี้เออก็ถ้าโดนควบคุมไปเนี่ยโอ้โหเหล่าต่อต้านนี่ผมไม่คิดผมผมคิดภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงนะแต่ Titan Cameraman เนี่ยก็ชิลมากๆเลยนะครับค่อยๆเอามือเนี่ยไปเอื้อมไปหยิบตัวของปรสิตตัวนี้ออกนะแล้วก็บีบด้วยความแรงนะครับทำให้ปรสิตตัวนี้นะครับตุยเลยนะครับคามือพี่แกเลยนะครับ ซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับก็เคยโผล่มาแล้วนะครับใน อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะครับโดยการที่จะไปควบคุม Titan Cinemaman นะแต่พี่แกเนี่ยก็วาร์ปหายไปก่อนนะก็ถือว่าดีแล้วครับที่ Titan Cinemaman เนี่ยวาร์ปหายไปก่อนนะเพราะว่าถ้าโดนควบคุมใน อี พี นี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็น Titan Speakerman กับ Titan Cinemaman เนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับ Titan Cameraman ก็ได้นะครับซึ่งผมคิดว่า Titan Cameraman เนี่ยก็น่าจะสู้ไม่ไหวนะไททันสองตัวลุมไททันตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันมันจะเกินไปหน่อยนะสำหรับอันนี้หลังจากนั้นนะครับ Titan Cameraman เนี่ยก็จะหันไปเพื่อจะไปจัดการ Titan Speakerman นะครับแต่ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้ลุกออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใช้ปืนพลาสมาของพี่แกเนี่ยยิงใส่ Titan Cameraman นะครับทำให้ Titan Cameraman เนี่ยเสียหลักเลยนะครับ แล้วก็ทันใดนั้นเองนะครับเป็นการเปิดนางเอกของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ ที วี Woman นะครับโผล่มาบนหัวของ Titan Speakerman นะครับแล้วก็เธอคนนี้นะครับก็ได้หันหลังไปนะครับแล้วเธอคนนี้นะครับก็ได้กระโดดลงไปที่หลังของ Titan Speakerman นะครับซึ่งเหตุผลที่เธอทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะไปดึงปรสิตออกนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่ ที วี Woman เนี่ยลงไปได้ไม่นานนะครับทำให้ Titan Speakerman เนี่ยเสียหลักเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Titan Speakerman เนี่ยก็จะเอามือเนี่ยไปดึง ที วี Woman ออกนะแต่พี่ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้มาคว้ามือของพี่ Titan Speakerman เนี่ยได้ทันเวลานะครับทำให้ ที วี Woman เนี่ยมีเวลาที่พอที่จะจัดการปรสิต Skibidi Toilet นะครับที่ควบคุม Titan Speakerman อยู่นะทำให้ Titan Speakerman เนี่ยกรีดร้องออกมาด้วยความที่ดังมากๆเลยนะครับสำหรับฉากนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้มาโผล่ข้างหลังของ Titan Cameraman นะครับซึ่งในฉากนี้นะครับจะเป็นการเฉลยว่า G-Man เนี่ยยังไม่ตายนะครับโอ้โหก็ถือว่าถึกมากๆเลยนะครับแต่พี่แกเนี่ยก็สาหัสพอสมควรเลยนะครับซึ่งเลเซอร์ของพี่แกเนี่ยก็ได้หายไปนะครับแล้วก็หูฟังกับแว่นตาเนี่ยก็ได้หายไปนะครับแล้วก็ผิวหนังบนใบหน้าของ G-Man เนี่ยก็มีรอยไหม้นะครับแล้วก็ทุกคนเห็นอะไรมุมด้านซ้ายไหมครับเป็นการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งของ Black Camera Woman นะครับที่เคยโชว์ของนะครับโดยการ lock on หัว Skibidi Toilet นะครับแล้วก็ยิงเข็มออกไปนะซึ่งใน อี พี นี้เธอก็ได้มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้ายิงเนี่ยชัดเลยนะครับว่าเป็น Black Camera Woman แน่นอนนะครับแล้วก็จะมี Cameraman สองคนนะครับยิงปืน stun gun ใส่ G-Man Skibidi Toilet นะครับเพื่อเป็นการล่อนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้เหลือกตาไปด้านซ้ายนะครับจะเห็นได้ว่า G-Man เนี่ยเปลี่ยนสีหน้าได้เร็วมากๆเลยนะครับตอนแรกเนี่ยหน้าโหดๆเลยนะแต่พอพี่แกเหลือกตาไปด้านซ้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าพี่แกเนี่ยกำลังตกใจแล้วก็หวาดกลัวอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็บินหายไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราเนี่ยก็จะหันมาด้านขวานะครับจะเป็นการเฉลยนะครับว่า G-Man Skibidi Toilet มันเห็นอะไรนะครับนั่นก็คือปรสิตที่ติดหลังของ Titan Speakerman เนี่ยมันตายไปแล้วนะครับโอ้ก็ถือว่า ที วี Woman เนี่ยฝีมือโหดมากๆเลยนะครับสำหรับฉากนี้ เอ็ม วี พี ไปเลยนะครับสำหรับนางคนนี้นะเพราะว่าได้ปลดปล่อย Titan Speakerman สักทีนะครับ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ที วี Woman เนี่ยก็ได้บินลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็แตะตัวของพี่คีโตะของเรานะครับแล้วก็วาร์ปหายไปนะ
ก็นี่น่าจะเป็นการยืนยันได้เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับว่าพี่คิริโตะของเราเนี่ยยังไม่ตายนะครับเพราะว่าตอนที่ ที วี Woman เนี่ยโผล่มาครั้งแรกนะครับก็ได้ทำพฤติกรรมประมาณนี้นะครับโดยการพา Cameraman เนี่ยกลับไปที่ศูนย์วิจัยนะก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็พี่คิริโตะของเราเนี่ยก็น่าจะได้กลับไปที่ศูนย์วิจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อาจจะได้อัปเกรดมาด้วยนะทุกคนสำหรับตอนนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ
ซึ่งในฉากนี้นะครับมีคนที่รอดแล้วก็ไม่รอดในฉากเดียวกันนะครับตากล้องของเราเนี่ยก็จะหันไปด้านขวานะครับจะทำให้เราเห็นว่า บาว Cameraman เนี่ยโดนซากทับอยู่นะครับแล้วก็ท่อนล่างของพี่แกเนี่ยก็ได้หายไปนะ แล้วก็แบบพี่แกเนี่ยเอามือมาแบบ อย่าเพิ่งไปแต่ ที วี Woman เนี่ยก็ไม่ได้สนใจพี่บาว Cameraman เลยสักนิดนึงเลยนะโอ้โหถือว่าฉากนี้เนี่ยโอ้เธอเจ็บจี๊ดเลยฉากนี้โอเคซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบาว Cameraman เนี่ยตายเลยหรือเปล่านะหรือว่าใน episode หน้าเนี่ย ที วี Woman เนี่ยแวะกลับมารับพี่แกนะแต่ผมก็อยากหวังว่าให้ ที วี Woman เนี่ยกลับมารับพี่แกหน่อยนะ
เพราะว่าในฉากเนี่ยผมสงสารพี่แกมากๆเลยนะครับ
โอ้เธอเจ็บจี๊ดเลยอะฉากนี้อะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตากล้องของเราเนี่ยก็จะหันไปที่ Titan Speakerman อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่า Titan Cameraman เนี่ยดึงปรสิตออกแล้วนะครับแล้วก็ปรสิตที่สิง Titan Speakerman อยู่ยังไม่ตายนะครับยังดิ้นได้อยู่นะแล้วก็ทันใดนั้นเองนะครับ Titan Cameraman เนี่ยก็ได้ใช้ตีนเนี่ยย่ำกระหม่อมใส่ปรสิตตัวนี้นะครับแล้วก็บดขยี้ด้วยความแค้นนะเพราะว่าปรสิตตัวเนี้ทำให้ Titan Speakerman เนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวเองไปเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราเนี่ยก็จะได้มามองที่ Titan Speakerman นะครับทำให้เห็นว่า Titan Speakerman เนี่ยกำลัง reboot ระบบของตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับมอง ซ้ายมองขวานะ จะสังเกตได้ว่า Titan Speakerman เนี่ยมีความมึนงงเออแล้วก็บินหายไปนะครับ ซึ่งฉากนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่แกเนี่ยบินไปไหนนะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับ Titan Cameraman เนี่ยทำภารกิจสำเร็จนะครับ แล้วก็จะชูนิ้วโป้งมานะครับ ซึ่งในฉากนี้ผมทำให้ผมฟูใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นนิ้วโป้งของพี่ Titan Cameraman เนี่ยมานานมากๆเลยนะครับ โอเค ซึ่งในฉากเนี่ยผมฟูใจมากๆเลย โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับจะมี Helicopter Transport เนี่ยน่าจะเป็นเหล่า Medic Cameraman เนี่ยที่อยู่ในยานนั้นนะ มารักษาเหล่า Cameraman ที่เจ็บอยู่ตรงสนามรบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ อี พี นี้ก็ได้ตัดจบไป ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ part นี้ก็ happy ending มากๆเลยนะครับ แต่ไม่แต่ไม่ happy สำหรับคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบาว Cameraman นั่นเองนะ ก็ผมนี่ผมสงสารจริงๆนะเนี่ยผมถ้าผมไม่สงสารเนี่ยผมแบบไม่พูดหลายรอบเลยอะ <laughs> แต่นี่ผมสงสารพี่แกมากจริงๆอะเออแบบคนรักแบบคนข้างรักอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่ไปเลือกเลือกที่จะไปช่วยคนอื่นอะทั้งที่คนที่แบบโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใน episode หน้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมยังเดาไม่ออกเลยอะว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดออกเลยนะครับ คือ G-Man Skibidi เนี่ยกลับไปรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็ไปควบคุม Titan Cinema Man นะครับ หรือว่า Titan ที วี Man นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้คือผม อันนี้อันนี้mindset ของผมนะ คือแบบซึ่ง G-Man เนี่ยก็สู้ Titan Cameraman ไม่ได้สักนิดเลยนะ แม้แต่อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของพี่แกคือเลเซอร์นะ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ซึ่งผมคิดว่า G-Man เนี่ยจะอัพกลับไปอัปเกรดแล้วก็จะไปบุกรังที่ Titan ที วี Man เนี่ยรักษาตัวอยู่ก็ได้นะ ซึ่งที่ Titan ที วี Man รักษาตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นศูนย์วิจัยของที่ Titan Cameraman เนี่ยเคยไปรักษาตัวอยู่นะ อันนี้อันนี้คือแบบอันนี้ความคิดของผมนะ ก็ไม่รู้ว่าซีรีส์นี้จะไปในทิศทางไหนนะ แต่ก็แต่ก็บทสรุปเนี่ยก็อาจจะมาใน อี พี ที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือผมเดาไม่ได้เลยจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็อ่ะคลิปนี้อาจจะได้ลงเจ็ดโมงเช้านะ เพราะว่าเพิ่งอัดเสร็จเนี่ยตอนเนี้ยสี่ทุ่มเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะผม บ๊ายบาย